ใหม่หูฟัง JBL Live Flex สัมผัสประสบการณ์เสียงตามแบบฉบับของ JBL ที่จะทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับเพลงโปรดของคุณได้อย่างไม่มีสะดุด ด้วยการตัดเสียงรบกวนแบบ True Adaptive Noise Cancelling และจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mahajak Channel ไว้ด้วยนะคะ หูฟัง JBL Live Flex มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา โดยมีน้ำหนักเพียง 52 กรัมเท่านั้น มีสีมาให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะคะ คือสีดำ สีน้ำเงิน สีเงิน และสี Rose Gold ค่ะ เมื่อเปิดเคสจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับการเปิดกล่องแหวนเลยนะคะ ตัวหูฟังเป็นแบบ earbud ที่มีความโค้งมนกระชับกับใบหู ใส่สบายได้ตลอดทั้งวัน เมื่อโดนแสงจะมีreflect เบาๆทำให้ดูพรีเมียมมากๆค่ะ การันตีด้วยรางวัล Red Dot Award ปี 2023 ค่ะ การควบคุมที่ตัวหูฟังนะคะ เราสามารถแตะที่หูฟังข้างซ้ายหนึ่งครั้ง เพื่อเปิดปิดโหมดตัดเสียงรบกวนค่ะ และการเล่นเพลงนะคะ เราจะควบคุมที่หูฟังข้างขวา โดยแตะหนึ่งครั้งเพื่อเล่นเพลงหยุดเพลง แตะ2ครั้งเพื่อเล่นเพลงถัดไป แตะ 3 ครั้งเพื่อเล่นเพลงก่อนหน้า ส่วนการรับสายวางสายนะคะ เราสามารถแตะที่หูฟัง 2 ครั้งข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ รวมไปถึงการเรียก Siri Bixby OK Google Amazon Alexa นะคะ เราสามารถแตะค้างไว้ที่หูฟัง 2 วินาทีข้างใดข้างหนึ่งได้เลยค่ะ ลุยได้ทุกสภาพอากาศด้วยมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP54 มีบลูทูธเวอร์ชัน5.3 รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Google Fast Pair และ Microsoft Swift Pair ค่ะ มี Dynamic Driver ขนาด 12 มิลลิเมตร และมาพร้อมกับไมค์ถึง 6 ตัวแบบ Beamforming โดยจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกในระหว่างคุยโทรศัพท์ เพื่อให้เสียงที่ส่งไปยังปลายสายคมชัด หูฟัง JBL Live Flex มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ ซึ่งถ้าเปิดโหมด Adaptive Noise Cancelling ตัวหูฟังจะสามารถใช้งานได้นาน 5 ชั่วโมง และถ้าปิดโหมด Adaptive Noise Cancelling จะสามารถใช้งานได้นาน 8 ชั่วโมง รวมกับการชาร์จจากตัวเคส สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องสูงสุดถึง 40 ชั่วโมงเลยค่ะ พอร์ตชาร์จเป็นแบบ USB Type C นะคะ รองรับการชาร์จเร็ว โดยชาร์จแค่ 15 นาที ใช้งานได้นาน 4 ชั่วโมง และใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรองรับการชาร์จไร้สายมาตรฐาน QI อีกด้วยค่ะ สัมผัสเสียงรอบทิศทางนะคะด้วย JBL Spatial Sound ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราดูหนัง ฟังเพลง หรือเล่นเกมอยู่ และยกระดับประสบการณ์การฟังเพลงนะคะ ด้วยการที่เราเข้าไป test ใน JBL Headphone App กับฟีเจอร์ที่เรียกว่า Personify 2.0 ค่ะ และยังมีฟีเจอร์ Auto Play Pause เมื่อเราถอดหูฟังข้างใดข้างหนึ่งออก เพลงหรือคอนเทนต์ที่กำลังฟังอยู่จะหยุดเล่น แต่เมื่อใส่หูฟังเข้าไปใหม่ เพลงหรือคอนเทนต์จะเล่นต่อทันทีค่ะ โดยเราสามารถเปิดหรือปิดการใช้งานฟีเจอร์นี้ได้ที่ JBL Headphone App ค่ะ นอกจากนี้ในตัวแอป JBL Headphone ยังสามารถปรับแต่ง EQ และอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Voice Aware ที่สามารถปรับได้ว่าเราต้องการได้ยินเสียงของเราในระดับไหน การเลือกโหมดการใช้งานด้วย Smart Audio and Video หรือจะตั้งเวลาในการปิดหูฟังแบบอัตโนมัติหากไม่ได้ใช้งาน เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ โดยการเข้าไปที่ Power Saving ค่ะ และยังสามารถเปิดใช้งาน Auto Standby นะคะ ซึ่งเป็นการปิดโหมด ANC อัตโนมัติค่ะ หากเราไม่ได้ใช้งานเป็นเวลา 15 นาที นอกจากนี้นะคะยังมีระบบ Dual Connect Plus Sync ค่ะ ซึ่งสามารถใช้หูฟังแยกข้างได้อย่างอิสระค่ะ ข้อดีก็คือเราสามารถฟังเพลงได้แบบ Mono Mode และ Stereo Mode หรือในขณะที่เราฟังเพลงอยู่แล้วหูฟังข้างใดข้างหนึ่งแบตหมด เราสามารถนำหูฟังข้างนั้นกลับมาชาร์จในตัวเคสได้เลย โดยที่เพลงจะไม่หยุดเล่นค่ะ และยังมี Multi Point Connection ที่สามารถเชื่อมต่อ device ได้พร้อมกันถึง 2 เครื่อง สามารถสลับใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ สำหรับหูฟัง JBL Live Flex ราคาอยู่ที่ 6,990 บาท หาซื้อได้ที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และ www.mahajak.com ค่ะ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะคะว่าสินค้าที่ซื้อไปเป็นของแท้หรือไม่ให้สังเกตที่สติกเกอร์ QR code ที่แปะอยู่ที่กล่องนะคะ สามารถสแกน QR code นะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมายของมหาจักรพรรดิและก็ได้รับสิทธิประกันสินค้าด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ สงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ JBL Live Flex นะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย